คุณ Cathie Wood แห่ง ARK Investment นะครับมีมุมมองต่อเรื่องการลงทุนอย่างไรบ้างนะครับที่เขาพูดเอาไว้ในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา วิบลองจับประเด็นบางเรื่องที่พอจะจับได้เนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเรียนเชิญรับฟังกันได้เลยครับ ประเด็นที่1นะครับก็คือคุณ Cathie Wood นะครับก็ยังคงยืนยันครับว่ายังคงจะยังชอบหุ้น growth มากกว่า cyclical ครับ คุณ Cathie Wood ก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการถกเถียงกันมากเกี่ยวกับเรื่องของการ sector rotation นะครับตามทฤษฎีและสถิติในอดีตเนี่ยก็จะบอกว่าช่วงเวลาที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อสูงๆหรือว่าดอกเบี้ยจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยหุ้น value ก็จะทำผลตอบแทนได้ดีกว่า แล้วก็ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเงินเฟ้อจะต่ำดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับต่ำหรือว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยหุ้น growth ก็จะทำผลตอบแทนได้ดีกว่านะครับ ในมุมของคุณ Cathie Wood ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกในไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยเขาเชื่อว่าหุ้น growth เนี่ยจะยังคงทำผลตอบแทนได้ดีกว่าและมันก็มีหลายสัญญาณที่บ่งชี้ว่าหุ้น growth เนี่ยจะทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ คุณ Cathie Wood บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่จะออกกฎหมายมาเพื่อขัดขวางตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าระบบ DeFi หรือว่าตัว DeFinance Decentralized Finance นะครับ โดยก็บอกถึงว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่สหรัฐเนี่ยวุฒิสภาก็กำลังจะมีการหารือเพื่อ โหวต ตัวกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง Infrastructure นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ประเด็นเนี้ยมันถูกเตะถ่วงมาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาซึ่งควรจะสรุปได้แล้วนะครับซึ่งจากข้อมูลที่คุณ Cathie Wood มีก็คือว่า มีการไปล็อบบี้นะครับจากฝั่งสถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ยพยายามไปล็อบบี้การออกกฎหมายเนี่ยให้มีการที่จะขัดขวางการเติบโตของคริปโตเคอเรนซี ประเด็นหนึ่งที่จะทำได้คือว่าไปเรียกเก็บภาษีจากคริปโตเคอเรนซีนี่แหละนะครับ คุณ Cathie Wood ก็มองว่าไอการที่จะเข้ามาควบคุมหรือรวมถึงการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีในวันนี้ เปรียบไปเนี่ยมันจะเหมือนกับ เราไปควบคุมหรือว่าไป กดดันการเติบโตของอินเทอร์เน็ตในอดีตนะครับในช่วงยุค 90 ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่า เทียบกันก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยในปี 90 มันไม่มีการไปควบคุมหรือว่าไป กีดกันอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นผลดีมาถึงทุกวันนี้ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเติบโตได้มากและก็เป็นส่วนสำคัญต่อการทำธุรกิจนะครับ คริปโตเคอเรนซีเองก็เหมือนกับอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นนั่นแหละ เราควรจะปล่อยให้มันเติบโตได้อย่างเต็มที่การที่เข้าไปควบคุมกีดกันมันเนี่ยเป็นความคิดที่แย่เอามากๆนะครับเท่ากับไปขัดขวางความก้าวหน้าที่ทำให้ธุรกิจทั่วโลกเนี่ยมันเติบโตได้อย่างดีนะครับ คุณ Cathie Wood ก็ยกตัวอย่างเช่นเหมือนกับว่า คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่า money over IP ก็คือว่าเป็นเงินที่เป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบเคียงกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยสมัยก่อนก็ไม่มีใครคิดนะครับว่า voice over IP หรือว่าการโทรศัพท์หากันฟรีๆผ่านอินเทอร์เน็ตมันจะมีประสิทธิภาพและสร้างประโยชน์ได้อย่างมากแบบทุกวันนี้นะครับ ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เหมือนกันเรียกว่าเป็น money over IP เป็นเงินบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันก็แบบเดียวกันนะครับ ดังนั้นก็ควรที่จะปล่อยให้มันเติบโตออกมาดีกว่า การไปออกกฎหมายขัดขวางเนี่ยมันเป็นเหมือนกับการขับไล่ innovation ดีๆ แบบนี้ออกไปจากสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าตำหนิอย่างมากนะครับ ในมุมของคุณ Cathie Wood คุณ Cathie Wood ก็บอกว่าประเด็นต่อมาที่วิบจับได้นะครับ ก็คือเขาบอกว่า ตัว infrastructure bill เนี่ยที่มูลค่าประมาณสัก550 billion เนี่ยมันน่าจะผ่านได้อย่างสบายๆ โดยที่ทั้งสองพรรคทั้ง Democrat แล้วก็ Republican เนี่ยเห็นตรงกันนะครับ สิ่งที่ควรจะไปลุ้นต่อก็คือตัว American Jobs Plan แล้วก็ Family Plan ที่มูลค่ามันสูงถึง 3.5 trillion US ดอลลาร์อันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ควรไปลุ้นมากกว่าไอ้ตัว Infra Bill เนี่ยยังไงก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากให้ไปจับตาดู American Jobs Plan กับ Family Plan นะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือว่ามูลค่าเงินมันเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ 3.5 trillion bill แล้วก็มันเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยในมุมของคุณ Cathie Wood ก็ใช้คำว่าเป็น Human Capital Infrastructure Bill ก็คือเป็น งบประมาณที่ลงไปที่ตัวบุคคลของคนอเมริกันนะครับ ว่าจะทำให้คนอเมริกันเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงอันนั้นก็ไปรอลุ้นที่ตัวนั้นน่าจะเห็น Impact ที่รุนแรงมากกว่านี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับ คุณ Cathie Wood นะครับเห็นด้วยว่าควรที่จะทำ QE tapering ในปีนี้นะครับ แต่เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรอกนะครับ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่า ตัวเลขการจ้างงานปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นมากแล้วนะครับ แล้วมันก็กระจายไปถึงธุรกิจขนาดเล็กด้วยนะครับ แล้วก็กระจายไปในวงกว้างที่บอกว่ามีตอนนี้ 26 รัฐแล้วนะครับ ที่ยกเลิกการรับเงินช่วยเหลือการว่างงาน เพื่อที่จะกระตุ้นให้คนเนี่ยกลับเข้าไปทำงาน แล้วทำให้ตัวเลขการจ้างงานมันลดลงอย่างมากนะครับ รวมถึงการจ้างงานก็ดีขึ้นเกินกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้นะครับ ในอีกมุมหนึ่งนะครับ ค่าแรงก็เพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าคาดเช่นกัน แต่ประเด็นนี้คุณ Cathie Wood ก็ชี้เห็นว่า แต่ถ้าเกิดลองดูดีๆแล้วเนี่ยหากเทียบกันแบบปีต่อปีแล้วนะครับ year on year เนี่ย แม้ว่าค่าจ้างมันจะโตสูงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันโตในอัตราเร่งที่ช้ากว่าเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นมาแรงกว่า ดังนั้นก็เท่ากับว่า แรงงานชาวอเมริกันเนี่ยกำลังเสีย purchasing power หรือว่าอำนาจในการซื้อนะครับ เพราะว่าแม้ว่าค่าแรงจะโตเพิ่มขึ้น แต่ว่าเงินเฟ้อมันโตแซงขึ้นไปนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องให้ความสำคัญและก็พิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นต่อมาครับคุณ Cathie Wood มองว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากการที่ supply chain มันขาดแคลนหรือว่าตัววัตถุดิบมันขาดแคลนครับแต่ไอภาวะขาดแคลนที่ว่าเนี่ย น่าจะสิ้นสุดในไม่ช้านี้นะครับ โดย ก็มองเพิ่มไปอีกว่า ยอดขายของสินค้าต่างๆในช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นสินค้ากลุ่มที่เป็นบ้านหรือว่าพวกรถยนต์เนี่ยที่ออกมาอ้างว่ายอดขายที่ลดลงเนี่ยเกิดจากการที่ supply มันขาดแคลนนะครับคุณ Cathie Wood บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากการที่ supply ขาดแคลนแล้วก็ผลิตได้น้อยทำให้ยอดขายลดลงหรอกแต่มันอาจจะเกิดจากภาวะ demand ที่มันลดลงหรือเปล่านะครับ คุณ Cathie Wood ชี้ประเด็นอย่างนี้ครับถ้าลองไปดูในกลุ่มบ้านแล้วก็กลุ่มรถยนต์เนี่ย โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์เนี่ยที่บอกว่าผลิตรถไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์มันขาดแคลนใช่ไหมครับ คุณ Cathie Wood บอกลองไปดูดีๆแล้วเนี่ยไอ้ภาวะที่บอกว่า ชิปเซมิคอนดักเตอร์มันขาดแคลนเนี่ยมันมีมาพักใหญ่แล้วก็รับรู้กันในวงกว้างแล้วนะบริษัทรถเนี่ยน่าจะคาดการณ์ได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าลองไปดูข้อมูลว่า ไอตัวราคาขายของรถยนต์มือสองตอนนี้มันก็เริ่มลดลงมาแล้วนะ การที่ราคาขายมันลดลงมาเนี่ยอาจจะเป็นเกิดจากว่า demand ในความต้องการซื้อรถมันลดลงหรือเปล่า พอไปดูในตัวเลขสินเชื่อเนี่ยตัวเลขการขอสินเชื่อรถเองก็ลดลงอีกเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นหลักฐานที่บอกว่าเอ๊ะตอนนี้ตลาดรถเนี่ยอยู่ในภาวะที่กำลังอ่อนแอเพราะว่า demand ลดลงหรือเปล่าไม่ได้เกิดจากตัว supply chain มัน shortage นะครับ ประเด็นต่อมาครับมาดูในมุมของตลาดบ้านกันบ้าง เขาบอกว่า ราคาไม้เนี่ยซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างบ้านในตอนนี้มันลดราคาลงมาแล้วนะครับจากที่เคยขึ้นไปสูงๆแต่ว่าราคาบ้านเนี่ยยังไม่ลงนะครับโดยตัวราคาไม้หรือว่า lumber เนี่ยมันถือว่าเป็นตัว leading indicator ของราคาบ้านเนี่ย มันปรับตัวลงมาแล้วนะ อาจจะตีความได้ไหมว่าในไม่ช้าราคาบ้านก็อาจต้องปรับตัวลดลงมาไม่ได้สูงอยู่แบบนี้นะครับ คุณคิดบอกว่า ตลาดแม้ว่าตอนนี้ราคาบ้านเนี่ยมันจะเพิ่มไปสูงมากนะครับเพิ่มขึ้นไปถึงระดับ 17-25% แต่ว่าถ้าเกิดไปดูตัวราคา lumber future เนี่ย ที่เป็นตัว leading indicator เนี่ยมันลดนำไปก่อนแล้วลดลงไป 65-70% แล้วอีกทั้งราคาน้ำมันที่ก็เป็นวัตถุดิบสำคัญเนี่ย ก็ลดลงอย่างมากในสัปดาห์ที่ผ่านมาและยังไม่ถูกนำมาคิดคำนวณนะครับ ดังนั้นราคาบ้านที่บอกว่าตอนนี้มันพุ่งสูงขึ้นไปมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค้างอยู่อย่างนั้นนานนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องลดราคาลงมาก็เป็นได้อันนี้ก็ลองติดตามดูกันว่าเขาคาดการณ์ถูกหรือเปล่านะครับ ประเด็นต่อมาครับ คุณ Cathie Wood บอกว่า คนอเมริกันเนี่ยตุนของไว้ที่บ้านกันเยอะมากครับทำให้ demand การซื้อสินค้าในปัจจุบันมันลดลง ในทางตรงกันข้ามครับ คนขาย ก็เร่งผลิตสินค้ามาเยอะๆ โดยที่คิดว่าจะเอามาตอบสนอง demand ที่เพิ่มสูงขึ้นแบบในปีที่ผ่านมา ซึ่งมันไม่มีจริงครับ เพราะว่า demand นั้นมันเป็น demand ที่แบบพุ่งขึ้นมาในช่วงที่กักตัวโควิดเท่านั้น ดังนั้นก็อาจจะผลิตออกมาเก้อนะครับ พอผลิตออกมาเก้อสินค้าก็จะล้นคลัง พอสินค้าล้นคลังก็ทำให้ผู้ผลิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องสั่งวัตถุดิบหรือว่าสั่ง commodity เข้ามาเพิ่มก็อาจทำให้ราคาสินค้า commodity มัน drop ลงในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ราคา commodity ในช่วงที่ผ่านมามันปรับตัวลดลงนะครับ อย่างเช่นราคา lumber price หรือว่าราคาไม้ที่ก่อสร้างบ้านที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ภาคบริการเนี่ยยังไม่ได้มีการซื้อเข้าไปมากขนาดนั้น คุณ Cathie Wood ก็เลยมองว่าจากนี้ไปเนี่ยไอตัว pent up demand ที่มันยังมีอยู่เนี่ยน่าจะไปสู่ภาคบริการมากกว่าที่จะมาในสู่ภาคการซื้อสินค้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คิดว่าน่าจะเห็นภาพชัดนะครับ คุณ Cathie Wood ก็ยกตัวอย่าง กิจการ 2 ฝั่งมาให้ดูในช่วงที่เป็นเรียกว่าเป็น stay at home stock นะครับ ฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคในบ้านอย่างหุ้นของ Clorox อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ Clorox นี่ก็จะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคในบ้าน พวกน้ำยาล้างจาน ผงซักฟอก น้ำยารีดผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มของที่มันใช้ในบ้านเป็นตัว consumer product อย่างเงี้ยนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มเทคโนโลยีอย่างเช่น Zoom ที่เราเอาไว้ใช้ประชุมออนไลน์กัน หรือว่า Teladoc บริการพบแพทย์ทางไกลก็คือว่าวิดีโอคอลการคุยกับคุณหมอนะครับไม่ต้องเดินทาง ไอ้สองอย่างนี้มันโตขึ้นมามากในช่วงที่ล็อกดาวน์เราต้องอยู่บ้านกันเยอะๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองเข้าไปลึกๆเนี่ย ไอ้สินค้ากลุ่ม Clorox เนี่ยมันเป็นสินค้าที่แบบซื้อไว้ตุน แล้วพอตุนเอาไว้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเกิดบริการอย่างพวก Zoom หรือว่า Teladoc เนี่ย พอคนได้ใช้เนี่ยก็อาจจะติดใจนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้การใช้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นและคงความสูง ของการใช้งานเนี่ยต่อเนื่องยาวนานไป ในอนาคตแม้ว่าวิกฤตโควิดจะผ่านไปแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณ Cathie Wood ชี้เห็นความแตกต่างของกิจการที่ได้ประโยชน์จาก Stay at Home ในช่วงที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามคุณ Cathie Wood ก็บอกว่าโควิดรอบใหม่ที่มันกำลังเกิดขึ้นในสหรัฐที่ คนติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มสูงขึ้นมาเนี่ยก็อาจทำให้เกิดภาวะที่ต้องสต็อกสินค้าเอาไว้อีกก็เป็นได้ และก็อาจจะทำให้เกิดความสนใจที่น้อยลงต่อหุ้น growth ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าในระยะยาวก็ ยังเชื่อมั่นในหุ้น growth เหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณ Cathie Wood ต่อมาครับ คุณ Cathie Wood ก็เน้นย้ำนะครับว่ากิจการหรือว่าบริษัทที่เป็น real growth เนี่ยจะสามารถฝ่าฟันช่วงที่เป็น high inflation ไปได้ครับ โดย innovation เนี่ยจะสร้าง productivity growth ควบคู่กับการเติบโตไปด้วยครับ ไม่เหมือนกับคุณ Cathie Wood ก็บอกว่าอาจจะมีความกลัวนะครับว่าพอค่าแรงเพิ่มขึ้นบริษัทเติบโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้อมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปตาม เหมือนในยุค 70 นะครับ แต่คุณ Cathie Wood บอกว่าปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนในยุค 70 ครับ เพราะว่า แม้ว่าค่าแรงจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า productivity หรือว่าประสิทธิภาพในการผลิตมันก็เพิ่มสูงตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไอเรื่องที่ จะทำให้เงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพอ productivity มันสูงขึ้น ต้นทุนในการผลิตลดลงราคาสินค้าก็อาจจะไม่ได้สูงขึ้นทำให้เงินเฟ้อไม่ได้สูงขึ้นตามนะครับ คุณ Cathie Wood ก็เน้นย้ำเรื่องนี้แล้วก็เน้นย้ำมาใน เท่าแต่วิบตามมานี่ก็ประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยมากครับ คือคำว่า good deflation ก็มองว่า innovation เนี่ยมันจะก่อให้เกิด deflation ที่ดี หรือว่าเงินฝืดที่ดีพูดง่ายๆก็คือเงินมันไม่เฟ้อหรอก แต่มันไม่เฟ้อในแง่มุมที่ดีนะ ยังไงล่ะ ก็มองว่าอย่างนี้ครับ innovation เนี่ยจะทำให้ต้นทุนในการผลิตมันลดต่ำลง ราคาสินค้าก็จะลดต่ำลงนะครับ อีกทั้งตัว innovation เนี่ยก็จะเข้ามาทำลายล้างนะครับ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีต้นทุนสูงเนี่ยก็จะถูกขจัดออกไปจากตลาด ก็จะเหลือแต่สินค้าที่มี productivity ที่ดี ต้นทุนต่ำ ราคาไม่แพง พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เงินเฟ้อสูงๆก็น่าจะไม่เกิดขึ้น และสิ่งเหล่านี้คุณ Cathie Wood ก็เรียกว่าเป็น good deflation นะครับ ต่อมา คุณ Cathie Wood ก็ให้กำลังใจนะครับ บอกว่า เขาเชื่อว่าเราจะยังคงอยู่ในตลาด bull market หรือว่าตลาดกระทิงที่วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเนี่ยต่อไปได้อีกยาวๆ และไม่คิดว่า inflation จะเป็นปัญหา ทำไมคุณ Cathie Wood ถึงคิดอย่างนั้นนะครับ ก็มองว่า สินค้าที่คนอเมริกันตุนไว้ที่บ้านเนี่ยมันล้นนะครับ ตุนไว้จนล้น ทำให้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีก ก็น่าจะทำให้เงินเฟ้อลดลง พอเงินเฟ้อลดลงก็ไม่จำเป็นที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้น bull market ก็น่าจะยังวิ่งต่อไปได้ อีกทั้ง คุณ Cathie Wood มองว่า กำลังจะมี fund flow เนี่ยไหลเพิ่มเข้ามาในตลาดสหรัฐ ตลาดประเทศพัฒนาแล้ว รวมถึงอาจจะกระจายไปถึงตลาดเกิดใหม่บางประเทศด้วย สาเหตุก็เกิดจากการที่รัฐบาลจีนเนี่ยเข้าควบคุมแล้วก็เอาไม้เรียวไปฟาดนะครับ บริษัทเทคโนโลยีหรือแล้วก็บริษัทใหญ่ๆในจีน ไล่มาตั้งแต่อาลีบาบาของคุณแจ็คหมาใช่ไหมครับ บริษัทแอปเรียกแท็กซี่อย่างตีตีเข้ามาควบคุมกิจการโรงเรียนกวดวิชานะครับ ให้เป็นสถาบันเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรในช่วงข้ามคืน ล่าสุดช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เข้ามาควบคุมเกมออนไลน์นะครับ โดยการที่แบบใช้คำแรงนะครับ บอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ ยาเสพติดให้กับเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะบ่งบอกว่า ตอนนี้ประเทศจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้มุ่งหาเงินลงทุนเข้ามาในกิจการหรือเข้ามาในประเทศจีนมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเน้นให้ประเทศตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นดังนั้นเม็ดเงิน Fund Flow เม็ดเงินลงทุนเนี่ยก็อาจจะ ไหลออกจากจีนแล้วก็เข้ามาสู่สหรัฐได้ก็เป็นตัวปัจจัยที่จะช่วยดันให้ bull market เนี่ยยังวิ่งต่อได้อยู่อีกนะครับ ทีนี้ย้อนไปถึงเรื่อง deflation ของคุณ Cathie Wood นะครับ deflation ที่ดีเนี่ยจะเกิดจาก innovation 5 ธีมที่ ARK เลือกลงทุน และไอตัว 5 ธีมเนี่ยของที่คุณ Cathie Wood มองเนี่ยก็คาดหวังการเติบโตแบบ exponential ได้ในอีก 5 ปีเลยนะครับ ถามว่า 5 ธีมนั้นมีอะไรบ้างก็จะมี blockchain technology นะครับ มี genome หรือว่า DNA sequencing มีเรื่องเกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับ robotic แล้วก็ตัวจัดเก็บพลังงานหรือ energy storage นะครับ ก็ท้ายสุดนะครับ คุณ Cathie Wood ก็บอกว่า ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกนี้อย่างรวดเร็วเนี่ย ARK Investment ของคุณ Cathie Wood เนี่ยขอเลือกอยู่ข้างที่ถูกต้องก็คือเขาเชื่อว่าอยู่ข้าง Innovation เนี่ยคือทางเลือกที่ถูกต้องในภาวะความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ ก็อันนี้ก็คือสรุปประเด็นที่วิพอจะสรุปได้จากคลิปของคุณ Cathie Wood ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ